ไม่มีความหวังไม่มีปัญหาแล้วอะไรคือตรงกลาง
ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามและยิ่งใหญ่ ผมได้ยินเสียงใบไม้ เสียงนกเสียงกา เสียงกามาแต่ไกล
เสียงกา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 
ผู้เล่นรับเชิญเรามาเร็วไปเร็วจริงๆครับ
Yeah.
ผู้เล่นคนที่สี่เรามา
อ่ะ
Let's do it.
เร็วครับมาเร็วแล้วเขาไปเร็ว
ธรรมชาติสวยงามอะท้องฟ้าก็สวยสวยหมอกก็เยอะเยอะ อ่ะ ท้องฟ้ามันสวยจริงนะ
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์
แก่สัตว์ เตรียมตัว รับแรงกระแทกใน3 2 1
เอาเหี้ยโอ้ยเอาให้ได้อะโอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งมาแล้วนะ
เมา
3 2 1
แม่งอยู่กันเกาะกลุ่มไม่เอาเลย
เหี้ยเอ้ย เวลาเป๊ะอย่างกับนัดกันไว้ ใดๆใครก็ตามที่เปิดประตูก็ขอให้โชคดีนะ
ว่าคนตามอาจจะโชคดีเฮีย
เอานะ
Fire in the hole!
เราไปมึงเจ็บ
อ๋อ
ไปเลยไป
ไอ้เฮีย
โอ้โ
เลยไปเลยไปเลย
คนเปิดโชคดีจริงๆด้วยว่ะ
ห
<laughs>
แม่ง
สวัสดีเจ๊
ออกมาทำไมล่ะ แล้วเพิ่งจะขึ้นไปข้างบนทำไมล่ะ
หลบหน้าเจ๊ไม่มีอะไรหรอก
ไอ้เหี้ยแม่งออกมาแบบ พอดอะไรอย่างไว้
เฮ้ย
<laughs> พอหนังสยองขวัญเนี่ย
กูอยากรู้ว่ะแป๊บนึงนะ
ว่า
อยากรู้ว่าเจ๊ปีนได้ไหม
อ้าว เอ้ยเพื่อนเอ้ยหาเรื่องใส่ตัวแท้
เจ๊ปีนได้
เพื่อนหาเรื่องใส่ตัวแท้ ไม่ได้เพื่อน แล้วรู้ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ให้กูปีน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ชิตต้องยิงแล้ว
ไอ้เฮียโดนด้วยไอ้เฮียดอกสุดท้าย
โอ้
อ้าวโลอีกูแตก กูขอโทษกูขอโทษกูคิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อน ไม่น่าลองเล่นลองดีกับระบบเลย
กู กูคิดว่าเจ๊บินคิดว่าเจ๊ปีนไม่ได้กูขอโทษ
ตามสบายเว้ย
เหี้ยเอ้ย เจ๊ฉลาดกว่าที่มึงคิด
เฮ้ยแต่ว่าไอ้ snipe อ่ะมันนัดละ10ใช่ป่ะกูยิงเจ๊ไป30นัดเจ๊ไม่ตาย
ตอนไหนนัดแล้ว80
อ๋อ
Reloading.
เหี้ยเอ้ยเมื่อมีคนลองดีกับระบบ
เสียงอะไรวะ
เอ่อ
<laughs>
นั่นแหละ
แต้ม <laughs> แต้ม
เสียงอะไรวะ
ทำไมมันมอง
ผม
ทำไมซอมบี้มันมองแต้มแต่มันวิ่งมาหากูวะ
ขอเตือนทุกท่านที่กำลังจะยืนไปใกล้ขอนไม้นะครับผมมันตบเล่นเป็นของเล่นราคาถูกแน่นอน
หลอกไง ใช้สายตา
ไม่กูไม่ได้ใกล้ขอนไม้เพราะกูอยากใกล้กูใกล้ขอนไม้เพราะมีคนลากไป
<laughs>
มันตกเป็นของเล่นราคาถูกแน่นอนครับ
ตบกูเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งมาตบกูก่อนตายด้วยไอ้เหี้ย
ปิวเป็นของเล่นราคาถูกเลย
ไอ้ปอนเอาไอ้ให้วอร์มเอ้ยเกียร์แม่งฮิวกูอีกเอายาเอ้ยจะมาฮิวกูนะ
ไอ้เหี้ยหนอน กูกับหนอนนี่ชอบตัดกันไปตัดกันมา เป็นพวกที่สู้
เป็นข้อพิสูจน์ เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าถ้าอยู่หน่วยเดียวกันไม่ควรอยู่ใกล้กัน
ไม่แบบเป็นข้อพิสูจน์ว่ากูไม่ควรทำ ไปสงครามถ้ากูอยู่กับมึงพวกกูตายแน่
<laughs> ไม่ต้องสืบเลย แต่กูอยู่ทบ42ไงไอ้เหี้ยกูคงไม่ได้อยู่หน่วยเดียวกับมึงหรอก
อยู่เดียว อยู่หน่วยเดียวกันได้เนี่ยใครจะไปรู้
นั่นสิใครจะไปรู้
อ้าวลุย
ลูอิสกูอยู่สักไกลเชียวเหม
ทำไมเดี๋ยวนี้บอทมันชอบอยู่ไกลๆวะ
มันระวังหลังให้ด้วย
เอ้ยทำไมกูโอ้โหไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะเยอะแยะเลยเนี่ย แล้วลุมกูคนเดียวด้วยเนี่ย โอ้ยเหี้ย
อ้าวเหี้ย
ทำไมมาอยู่กับกูที่กูคนเดียว10 กว่าตัววะ
แต้ม มางั้นวันนี้ไม่ใช่แต้มรับจบแต่วันนี้เป็นปังรับจบ
ดีได้อะให้กูพักบ้าง
<laughs> ท่านซีโอจะรับไว้เอง
ความในใจเลยอะ
เพราะกูไม่เอาอาวุธระยะประชิดมาเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
เอาละเตรียมตัวขึ้น ใน3 2 1ไปกันโลด โอ้ยสปิตี้ โอ้ยสปิตี้ทิ้งขี้ลงมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเหี้ยกูโดนรถไฟชนอ้อ
เฮ้ยทำไมมาหากูเต็มเลยวะ
โอ้ยไฟใครโอ้ยไอ้วอไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
<laughs> ไปกันเลยทุกคน ผมจุดไฟในตัวพวกคุณแล้ว โอ้ยโอ้โห
ไป
ใคร ใครแม่งปลาอย่าง
ไประวัง Boomer ข้างหน้าด้วย
มองอะไรไม่เห็นเลย
กูเยอะจังวะ
อ้าวเหี้ย อย่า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 พากูไปข้างล่างอย่า
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด กระสุนหมดพอดีเอาลุยส์
มันสิลูอิสลูอิส
ลุยส์
ลูอิสกูถามจริงเหอะ
โอ้โหเต็มหน้ากูเลย
ไอ้เหี้ยลูอิสไม่ยิงกูคิดว่าลูอิสยิง
ไอ้เวรเอ้ย
บอทมันจะไม่ยิงเว้ยมันจะตบเลย
เรามาดูคนฆ่าคน
มันไม่ตกด้วยไอ้เหี้ย
เรือเรืออยู่ในเสือสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูนะครับผม คนดูใหม่คนดูเก่า
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้โห
โอ้โหแล้ว safe zone อยู่ตรงนี้ละ
กด sub กดไลค์กดแชร์ช่องนี้ได้ครับผมช่องนี้ไม่ได้ช่องเกลือผมแค่ไม่มีชื่อตลก
โอ้ยไม่ไหวว่ะ โอ้ย
เอาจะปิดประตูขังตัวเองสบาย
เอ้พ่อหนุ่มมาเร็วจังเลย
เสียงอะไรวะ
ทำไมพ่อหนุ่มเสกสเตียรอยด์มาเร็วจังวะ
โอ้โห
เอาเชี่ยมาทางกูด้วยเย็ดแม่ชิบหายแล้ว
ไอ เย่ โอ้ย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  บริการฝังเข็มด้วยกระสุนจุดกับจุด62โอ้ยใครยิงหลังกูดิ
ไม่มีหลังมึงไม่มีอะไรเลย
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
ยิงไข่ซอมบี้ด้วยเผื่อมันโอ้ย
test ระบบเนี่ยเห็นเหมือนปืนขัดข้อง
ยิงไข่ซอมบี้ด้วยเผื่อมันสืบพันธุ์ได้แบบซอมบี้ใน Army of Dead
ฮะ
มึงไม่เคยดูของแซ็กสไนเดอร์ไอ้เหี้ยซอมบี้มีลูก มีซอมบี้ราชาซอมบี้
จริง
อ๋ออ๋อ
นางพญา
ไอ Army of the Dead เออได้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  ซอมบี้สืบพันธุ์ได้เออใช่ใช่ใช่
เหี้ยกูเหลือจะเชื่อเลย
สนุกดีนะเว้ย เออ
ไอ้ยา
ๆอ๋อโทษโทษระเบิดมันแรงไปหน่อย
ไอ้ยา
เอ้ยตัวอะไรอะเมื่อกี้มันกูเห็นตัวอะไรในพุ่ม อ๋อไอ้นี่ไงไอ้เหี้ยอ้าโอ้ยแล้วกูอยู่ในป่าแล้ว
ไอ้เหี้ย แล้วกู reload กระสุนอยู่ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> เหมือนกูเห็นตัวอะไรในป่า
ไม่มีใครมองมึงไม่มีใครมองมึงแต่ไม่มีใครมอง
มากระทืบกูไม่หยุดเลยนะ เฮ้ยใครเอาไปพะใครเอากูไป
ไอ้เหี้ย
วายติดต้นไม้หมดเลยว่ะ
reload ปัง reload
กูเห็นแล้ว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 ว่า reload เฮ้ยไอ้เหี้ยลูอิสลูอิสหัวควย
โชคดีนะไอ้เหี้ยลูอิส
ลูอิสหัวควยมากเลยเมื่อกี้มึงเห็นมึงต้องเห็นนี่อ่ะ
เอาเป็นว่ากูเห็นแล้วกัน
กูตายก่อนลูอิสแน่เลยสัตว์
เอาเป็นว่ากูเห็นไว้ฟังไม่ต้องห่วง กูเห็นทุกอย่าง I can see it I can see it
คนเห็นคนเห็นมันไม่ช่วยคนอื่นเลยเหรอวะ
<laughs> คนเห็นยิงติดต้นไม้อะโทษที คนเห็นยิงติดต้นไม้อะโทษทีไอ้เหี้ย
Reloading.
โอเค
โอ้ยเฮียแม่งกูพับจออยู่ไอ้สัตว์
<laughs> อะไรนั่นไง นั่นไงอะไรไอ้สัตว์ <laughs> นั่นไงใครสงสัยอยากอะไร
กูพับจออยู่ไอ้เฮีย
เอื้อ เอื้อ
ไม่นะปัง
Dude, I'm half your size. Come on, get up.
โอ้โห
ปืนกูเหลือ3 นัดไอ้สัตว์
Reload.
เราต้องทิ้งลูอิสแล้ววะ
ก็มาเป็นตัวล่อไปสิ
ขอบใจลูอิส
Watch the rooftops. There's a smoker around.
ไอ้เฮียไปไม่ถึงความจริงนะ
ไอ้สัตว์
ปังนายยังมีโอกาสรอด
กูจะถึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
นายยังมีโอกาสรอด ปิดประตูโอเค เราจะคิดถึงนายนะ
Reloading.
เฮ้ยกูขโมยที่ฮิวลูอิสดีกว่าไอ้สัตว์
โอ้ยเกียร์ Charger
โอ้ยโห มึงจะตบกูในห้องเลยเหรอ
ทำไมนอกประตูมันเดือดงั้นน่ะ
Go help him.
ก็จะ
มึงกับกูนี่ค่อนข้างเฮียนะปัง
<laughs> ไอ้เหี้ยนั่นไม่ใช่ปัง
ไม่ใช่ปังเอวอร์มไม่หว่า
ไอ้เหี้ยนั่นไม่ใช่ปัง <laughs> นั่นกูเอง
เจ๊ที่เคี่ยววอร์มอยู่ที่หนึ่งน้ำตาจะไหลอะ กดไลค์กดแชร์
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ แชทผมแชทว่าผมทำหลอดโดนหนีดีไหมอะแชท
ดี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 
กูถามแชทแต่ไม่เป็นไรตอบมาก็ดี ตอบมาก็ดีกูได้ยินเสียงจ็อกกี้อยู่หลังรถไฟ
วิ่งอยู่ข้างบนว่ะ
ได้ยินอะไรอยู่นี่ โอ้โห โอ้โหนั่นคือระยะที่จะกระโดดใส่หัวกูเหรอ
<laughs>
Behind you!
น่ารักจริงวิดีโอกู เฮียพูดภาษาถึงหัวใจกับมึง
Reloading!
ไปแล้วครับอุ้ยเกียร์ Spitter
Heads up. Oh.
โอ้ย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 ขวางทำเฮียอะไรอะครับ โอ้ยอีกาแหกปาก อย่าแหกปากดิอีกา อย่าแหกปากดิจัน
Stupid birds! Reloading.
เงียบใจกูเฉยเลย
มันไม่ตบหัวมันก็บุญเลยสัตว์
<laughs> มันไม่ยิงกูทิ้งก็ดีแค่ไหนแล้ว
Okay, guys, I called for a truck.
มีจองห้องไปด้วยเว้ย แชร์ห้องกันไม่ได้เหรอวะ
แกไปดิ เฮ้ยแต่ถ้าแตมมาอยู่ห้องนี้กูไปอยู่ห้องนู้น
ไปจ้ะโอ้ตกใจนึกว่า Hunter ผมให้ Hunter ไป Charger มา เยี่ยม ตะตัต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 ตันตะตัตตันนะ Boomer
<laughs>
ไม่รู้ยิงสุ่มไปในสัตว์ แต้มเน็ตมีปัญหาละ เออ
ทำไมวะ
เลยเห็นอยู่นิ่งๆ
เอ้า
เฮ้ยอย่าปิดประตูไอ้หนอนมันเอาไว้ใช้ตอนอื่นไอ้เหี้ย
ใครปิดประตูไม่ใช่กู ลูอิส
โอ้ยเฮียแม่ง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
เพื่อนกูเจออะไรวะข้างล่าง
Hold on, I'm gonna get you up.
ข้างล่างมีอะไรกันเหรอ
สตรัคเจอร์
โอ้โห เอาลูอิสกูโดนอีกแล้ว
Reloading.
ใคร
I'm reloading.
บ้าไอ้กระสุนจะหมดอีกแล้ว
Reloading.
โอ้ยลงไปเอากระสุนแป๊บ
Reloading.
โอ้ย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 สปิตตี้ ยิงแม่งไม่ต้องขึ้นไปเลยชั้นสองอะ ได้ยินเสียง Hunter เลยล่ะ ไม่ใช่แค่เสียง Hunter แต่ทำไมพื้นมันสั่นๆ
ปลาแล้วอ่ะ
โอเคกูเห็นแล้วกูเห็นที่มา
อ๋ออยู่ตรงนี้อะโอ้ยเฮียปลาไม่โดน
ไม่มีอะไรโดนเลยไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อ โอ้ย
แบงค์อยู่ไหน
โอ้
นวดหลังด้วยกระสุน.5.56เป็นไงล่ะมึงไอ้ ยา
Are you ready?
โอ้ยขาหักดังแครก โอ้ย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 
โอ้โห แม่ง
แวะแวะ
จะตายก็เอากูเลยนะ
Oh God, this looks bad. But I can get you back up.
ตอนแรกจะตบลูอิสแต่ แบบเอ้ยเห็นคนล้มเว้ยแวะแวะแวะ
Get you moving again. It was my pleasure.
ไม่มีเฮียอะไรเลยจริงดิ
ฮันเตอร์
เอาเป็นว่าเจอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่นะฟรานซิส
โดนกระโชกไส้ โดนกระโชกไส้ไปแล้ว
ฉันจะชุบนายขึ้นมา
มันไม่มีมุมยิงอะ
อย่างรวดเร็ว เขามึงผีที่กูลุกมาไม่ใช่กูลุกคือเย็บมันมียาอะไรได้ หรือ something
Good one.
ไอ้เชี่ยเอ้ย
Sticking together
I'm reloading.
โอ้ยเหี้ยข้างล่างข้างล่างพุนหมดแล้ว
ข้างบนก็หุ่นนะ
ไม่เหลือชิ้นดีเลย
Reloading.
ประจำที่ประจำที่
คือยิ่งกระจายอะแม่งยิ่งเกิดเยอะเว้ย
โอ้ย
ถ้าอยู่ที่เดียวมันจะเกิดน้อย มันจะเกิดเหมือน Minecraft อะ หมายถึงว่ามันไม่ได้มาหลายทิศอะ
อืม เข้าใจเข้าใจ เกมนี้มันเกิดตามมุมอับสายตา
We might need these.
ไม่จะโอ้โดนสักทีก็กู
เฮ้ยจ็อกกี้ตามหลัง
Hold up, I gotta heal.
อยู่แม่งเลย
Stop it!
แวะไปเอายาไปเอากระสุน
Ammo here!
อ้าวเหี้ยเอ้ยยาหมด เหี้ยแล้วยาหมด ได้ยินเสียง Hunter ไหมเมื่อกี้
อ่าสโมเกอร์อืม โอ้โหแทงก็มา
นี่ไงที่เดิมกูว่าแล้ว
เหี้ยเอ้ย
Weapons here.
เยี่ยมจริงๆเลยเว้ย
ไฟร้อนไฟแรงไฟค่อนข้างอันตราย
โอ้ยกูโดนดึงกูโดนชุดโอ้ย แม่ง
<laughs> เหี้ยเอ้ยเผลอไม่ได้เลย โอ้ยเหี้ยสุด
ไอ้เชี่ยติ๊ก
โอ้ยเหี้ยพี่ชายสุดต่อหน้าต่อตาเลย
I think I hear a boomer.
บ้อง เอาละรถมาแล้ว รถมาแล้วรถจะจอดไหนวะรถจอดไหนรถจอดไหน
จอดข้างๆนี่ไง
มาแล้ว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  มาเร็วทุกคน
ไปไป
ไปไปไป
กู
เอาไปดิเข้าไปดิ
กูเข้าก่อนมึงอีก
เข้าไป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  เข้าได้แค่นี้เหรอ
เข้ามาตันแล้ว
โอ้ยต้องย่ออีกเหรอ เย่
รถเตี้ยดีจะไปโดนแทงตบพังเหรอวะ
ใช่ใช่รถนี้แหละที่จะโดนแทงตบพัง ที่จริงน่าจะพังตั้งแต่ตรงนี้นะ
เออ